คักแล้วเฮือนน้องจ้อยม่วนอย่างเดียว
วันงามแหละเมื่อนั่นน่ะ มื้อชุ่มเย็น
หน่อย
อายุดีมีแห้ง
อ้าวต่ออีก สาธุอ่ะเบิดแล้วบาดนี้อ่ะลุงแก้ว
อ่ะลุงแก้วบัดนี้เว้า
สาธุตัวผู้ขานี่แล้วได้ มามีขันหาขันแปดสินพินเพวาพร้อมด้วยหมากไม้เก้าอย่างได้มา ถวายตรงนี้เจ้าถิ่นเจ้าฐานนี่แหละให้ยับย่ายใส่สวยออกจาก วันนี้เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีมื้อสีวันสอบมื้อประกอบวันงามมื้อสร้างลูกปุกขึ้นก็ว่าแม่นมื้อมื้อ อ่า มื้อลูกปุกขึ้นขึ้นขอให้ เฮือนซานของน้องจ้อยให้อยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็อยู่เย็นเป็นสุข ให้อยู่เช่นว่าเป็นสุขได้โชคได้ลาภเข้ามาสู่ ครอบครัวของน้องจ้อยสาธุ
สาธุอ่า
ไม่แต่ นั่นไม่แต่ เอาใบคูณ
วางวางวางงานไม่เท่าเลยล่ะ
ใบสามใบ คุมบนเออคุมเลย ถ้ามีเงินก็ใส่เงิน
มาไว้แม่เพิ่นที่แล้วเนี่ย
ลุงแก้ว
ไอ้หมูไปกินข้าวอยู่เบื้องนั่นก่อน
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม ปลาสลามของปลาวาน
ใส่เฮียแล้วใส่เฮียใส่ผู้มัด เอา เอานักปลา เอาเลยยับเข้าไปยับเข้าไป
นี่ได้แล้ว
งาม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 
พื้นที่มันสูงอยู่แล้ว
คั
กแล้วเฮือนน้องจ้อยม่วนอย่างเดียว
วันงามแหละเมื่อนั่นน่ะ มื้อชุ่มเย็น
หน่อย
อายุดีมีแห้ง
อ้าวต่ออีก สาธุอ่ะเบิดแล้วบาดนี้อ่ะลุงแก้ว
อ่ะลุงแก้วบัดนี้เว้า
สาธุตัวผู้ขานี่แล้วได้ มามีขันหาขันแปดสินพินเพวาพร้อมด้วยหมากไม้เก้าอย่างได้มา ถวายตรงนี้เจ้าถิ่นเจ้าฐานนี่แหละให้ยับย่ายใส่สวยออกจาก วันนี้เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีมื้อสีวันสอบมื้อประกอบวันงามมื้อสร้างลูกปุกขึ้นก็ว่าแม่นมื้อมื้อ อ่า มื้อลูกปุกขึ้นขึ้นขอให้ เฮือนซานของน้องจ้อยให้อยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็อยู่เย็นเป็นสุข ให้อยู่เช่นว่าเป็นสุขได้โชคได้ลาภเข้ามาสู่ ครอบครัวของน้องจ้อยสาธุ
สาธุอ่า
ไม่แต่ นั่นไม่แต่ เอาใบคูณ
วางวางวางงานไม่เท่าเลยล่ะ
ใบสามใบ คุมบนเออคุมเลย ถ้ามีเงินก็ใส่เงิน
มาไว้แม่เพิ่นที่แล้วเนี่ย
ลุงแก้ว
เนาะเอาเขาไปจุ่มกันได้มันจะเป็นกินตัวเดียวกัน มันเป็นวิวคนละนั่นแน่เนาะพี่น้องเนาะ
เราเสามา
ใช่
เสามาแล้วมา
เอาจะได้ชาวชาวกลาง
ต้องถ่าผู้กำก้ามก่อนผู้บ่ก้ามย่อบ่ได้ได้
ฝากกันก่อนก็ได้
อาศัยแห้ง วัดทุกคนอาศัยแห้งบ่วัดผู้เดียว
โอ้
เจ้าเชียร์จะได้
เรา แค่เดียว
บ่ บ่บอดบัดคนแห้งคนแขนเดียวอยู่ซ้ำบัด
เกมเดียว
อาศัยเราผู้เดียว
คนแขนเดียวพอแห้งอีก
เอานะใช้เราผู้เดียวบัดนี้ บัดนี้ว่าเราแค่เดียว
น้องจ้อยพี่โดนน้ำนี่ เจ้าหน่อยชิมเจ้าสิไปชมปูนบัดมัน
โอ้
นั่นนั่น
เรากล้าตามบ่
รถตู้เนาะ
มันก็ช่างว่าเนาะ
ใช้เฮ็ดได้คือว่าบดเออ แม่นบ่มีเด้อ
วานนี้ ไปพบผู้สาวบ่เมืองมาบ้านพบผู้สาวต่าง โอ้ คนเห็นผู้สาวเด้
เออผู้ชายอยากตีเพิ่น
โอ้ผู้สาวเตะดิ
เอา
เห็นบ่
อะไรว่าว่า
เอา แม่นบ่ผู้ชายอยากเตะเจ้าบ่น่ะ
จักเพิ่นกว้างไปทางใดนี่เนาะ ชี้กันหลายคน
ตามตามหาเราเด้อเจ้าเด้อ
ก็เห็นเล่าผู้อยู่แม่นเข้าชิโน่ได้มื้อนี้แต่เบิ่ง
แน่ ถ้า
เจ้าต้องไปนำหาเราเด้อ
ช้างพุดจิไปตามเพิ่นว่าข่าว
เจ้าต้องหาผิดชอบชีวิตเราได้ ต้องไปเฮ็ดให้เราให้แน่เนาะ
วันนี้
เจ้ากันเบิ่งว่า
เบิ่ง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 จบ
ให้เราไปหาลักเอานางรำมาทางไหนดิ
เพิ่นเพิ่นเต้นรับให้เบิ่งว่า
บ่นางรำน้ำสารพระภูมิเขาแน่เนาะ
ว่าแต่เห็นแม่ชานใช้มันจกเอาเบิด
จังว่าเพียงคนนี้
แต่ว่าเห็นมันงาม
เอาหัว
ข่อยชุดก็ขึ้นข่อย
อันนี้ได้กระเตะ
ได้สิเริ่มแล้วบ่เดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวรอคนมาก่อนนี่นะมันบ่มีผู้ย่อได้สาเหตุนะ
ข่อยก่อนแขนเดียวนี่ให้เต็กเนาะ
แม่
เอาเว้า
ขับรถก็ได้ขับแขนเดียวหนาว
ใช้แถวอาจารย์โอได้สะ
จะได้กิน
แอนโอไปแก้ย่อเข่าขึ้นรถให้พ่ออยู่นะ
โอ้ยเนาะ
นี่มันมาเอาไปย่อบ่ได้
มาแล้ว
ย่อบ่ได้แล้ว
พาไปเข้า
ต้องถ่าผู้อัน กำกล้ามนี่แหล้วพี่น้อง กล้องก็จะบ่มีคนผู้ที่จับให้ แต่เสือกผอกเสือกพานก็บ่ได้เอามาบ่น้องหยด อ๋อเนาะ มีเสือกพานพวกหยังอะยอห้ามมัน นี่ โอ้มันยอนี่ ไปพูดเด้อจังมัดหามไปพูดก่อนนะ หามไปใกล้ๆจัง
มาแม่จ้างมาแม่ นั่งนาช่วยกันได้จะใครช่วยมาเป็นได้มาแม่
เข้าเข้าสมก็ได้ย่อย่อเสาขึ้นก่อนก็ได้
เอาย่อซอยกันก่อนเนาะเอาเสาเดียวเนาะ
อยากได้บ้องได้ใช้ได้มี มีแค้นมีอย่างพร้อม
อ่ะลองดูคันบ่ขึ้นแต่ข่อยจังสิตั้งกล้องลงไปย่อนำ
ขึ้นขึ้นทำไม บ่ลุมรถ
บ่ลุมบ่ได้
มันเสาน้อยอยู่เนาะ
เราหน้าสิบสองสิบห้าสิบห้าสิบหก
จริงก็บอก
ใหญ่ใหญ่จัง
บ่เวียงตั้งกล้องเด้
เออได้อยู่ได้อยู่
เด้อบ่เด้อ เฮ้ยบ่เอาแล้วจะได้ทำเอาแล้วการบ้าน เอาไปทางเมือง
เอาเสาเอกเอาเสาควันไปก่อน เอาเสาควันไปก่อน มันจะอยู่ไกลเนี่ยเด้อพี่น้องเพราะว่าบ่เวียงย่อเสา สิบ่ได้เห็นทุกมุม
เด้อเสาทั้งหัวบ่เด้อไป พุ่นแหละ
หายน้องจ่าว่านี่เพิ่นเมื่อบ่
น้องจ๋า
เป็นนั่นนะลูกกอด มืดตายแล้ว
เอาเสาเอกเอาเสาควันไปก่อน เอาเสาควันไปก่อน มันจะอยู่ไกลเนี่ยเด้อพี่น้องเพราะว่าบ่เวียงย่อเสา สิบ่ได้เห็นทุกมุม
ตายแล้วตายที่นี่แจ้งเรียบร้อย อืมได้สิบห้ามื้อก็ได้ให้
แล้ว
เด้อเสาทั้งหัวบ่เด้อไปพุ่นแหละ
หายน้องจ่าว่านี่เพิ่นเมื่อบ่
น้องจ๋า
เป็นนั่นนะลูกกอด มืด
โอ้โหเสาเสา
น้ำมาได้พุ่นคนใด
เอาได้สี่เสากันเนาะเอาเรื่องเนาะ
ยังมีก่อนว่านี่
ติดตามครับ
มาวัดเข้าแต่นั้นได้ถึงที่ได้ เข้าแต่นั้นได้ประมาณ
เอาเด้อจะได้มีแนวมา
นั้นแล้วยังว่า
เด้อ เอาไปใช้เจ้าน่ะ อ่า
เป็นเจ้าน่ะ ซอยรถลูกหล่ะซอยรถถูก โอ้ยน้องจ้อยก่อน
ผู้สั่ง
เออให้ก้อยผู้หนึ่งก็ได้
ชุบรถชุบรถ
ก้อยผู้หนึ่ง
ตาชุบรถ
หลายคนอยู่ บ่ขึ้นได้ผู้เดียวลุงเอ้ยแอวฮัก
ต้องขุดมาอื้อละเลยเนาะ
อาจจะอยู่ไกลในพอเวียงยอเสาเนาะพี่น้องเนาะมันบ่มีผู้ถือกล้องให้ เอาไป อ่า จาก สี่ต้นนะจังยอเนาะลุงเนาะ
โดย
ไปจากสี่ต้นมันสิเดยเวลานะ ไปจากสี่ต้นนะยอ นี่จ้ะ สี่ต้นนี่แหละยอมันสิเดยเวลา
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวจะพาเรื่องเอาไปเอากล้องก่อน เอามาให้ไว้
พี่น้องขอเป็นมือกล้องให้บ่เวียงกันเพิ่น แข็งแรงดี เฮามันยอบ่ได้เด้ ต้อง เอฟ ซี อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเนาะ
นี่ได้มีเสียงแล้วบอกยังเอากล้องมาจับข้างนี้
เด้
เดี๋ยวคอยสิ
ให้ว่าวัดถือให้
คอยสิเป็นมือกล้องให้เพิ่นมื้อนี้นะ
เอาก็ต้องให้น้องจ้อยกันที่ได้คู่ได้ขี้เนาะย่อกันที่ได้ไปยิง
จ้อยมาถ้ามาย่อก่อน
สร้างลูกปุ๊กขึ้นเลยบัดนี้มันเข้า คนอ่ะมัดอยู่บนนี้มืออยู่ ชุ่มชุ่มเย็นเลยบัดนี้
มัดแขนให้เพิ่นแล้วเนาะ
มัดแขนเสาขำเสาคูนคือเสาเสาโซ่เลย
แม่น
อยู่เย็นเป็นสุขเลย
เย็นเป็นชุกอยู่แล้วก็ถึงหวยรวยเบอร์ละบาด
ถึงหวยเลยเงินอยากได้เลขก็
ผ่านกี่คิวเด้อน้องจ้อยเด้อ
ถามนะบอบอสเด้อบอบอสได้เลขหกตัวแล้วแรงวานเนี่ย
เจ้าเบิ่งได้แล้วเนาะ แสดงว่าลูกแก้วนำเบิ่งจนฮอดเลขเลย
เจ้าจะชื่อโทรศัพท์ให้เราเด้อ
คันถึกนะคอยนำหาจนพลิกแผ่นดินหาเลย
สั่งได้เลขหกตัว
คือบ่เอาเป็ดหรอกบ่ว่าต้องเอาไปเฮ็ดหยังลวงลายแท้นะ
หกโตคะแนนได้ก็เนาะได้ข้าวนะฮะ
ถ้าใครจะเห็นเลขหกตัวต้องนำเบิ่งในคลิปเด้อ
ใส่แล้ว
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
จังมานเนาะ
เอาไปใช้เด้อเอามาใช้ในของเราก็ได้นะไปไป
เอาเลยคันใช่ใช่ล่ะมันสิกลับคืนหาแบบว่าผู้เจ้าของบ่
ฮะแม่น
เบิ่งข่อยสิหามาใส่
ข่อยใส่ร้ายได้สักกันว่ามันสิกลับไปหาเจ้าของ
ใส่แล้วพี่น้อง
เอาอันนี้สองหมื่นบาทเด้อสองหมื่นบาท
ใส่หลายเด้อ
ข่อยสิใส่เบิดมี
มา
ใช่มันมีข้าว
ใช่ครับ
จะมั่งเลย
โมทันได้ใส่เด้
ใส่ก่อน
ใช่ก่อน
ตั้งกล้องก่อน
นี่คนน่ะถ้าเบิ่งน้ำใจไปเล็ก
ข่อยแล้วสียามก่อน
ไปเด้สิยามช่างพูดแห่งชมอยู่ฮะ
ใส่มัดตัวเลย
เออใช่มดเนื้อมดตัวเลยอยากจื้อไว้เด้อจะใช่ไปที่อยาก
ใส่เบิดมีแล้วมันหาเลยอย่าพึ่งเลย
มาใช่ไหมมาบอลอะไร
ดีสุขดี
ตั้งบ่ได้มีให้กันใช้ดีได้
ใช่มาแล้วมาแล้วค่อยยามนะบาทใช้แค่ข้องนั่นแหละใช้ข้อง
ใส่ใส่
ใช่
ใส่ปลา
เจ้าอยากใส่บ่ไม่ตู้เอาใส่เจ้าน่ะเอาใส่เอา
ใส่
ใส่ลงกัน
ใส่น้ำกันใส่น้ำกัน
มืองามเลยเต็มข้องเต็มกระตาบ่ออกไปใจมา
บ่ใส่ดอกมันจ้อยใส่สาวพันเฮา
อย่ามอกจ้ะ
โอ้ธรรมดาบ่เนาะ
โอ้ยน้องตุชัยให้หมู่ไปกินข้าวอยู่พุ่นมื้อนี้เนาะน้องตุชัย
เลย
มายามชัยอันนี้ให้หมู่ไปกินข้าวอยู่เบื้องนั่นก่อน
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
ปลาสลามของเฮาปลาวาน
ใส่เฮียแล้วใส่เฮีย
ใส่บ่มัด
เอาเอานักปลา
เอาเลย
จับเข้าไปยับเข้าไป
นี่ได้แล้ว
งามงามงาม
เอาข้างนี้ได้งามงาม
โอ้ยครึ่งนะครึ่งคนละเตะได้
ยับออกก่อนไหม
ครึ่งไว้ครึ่งไว้
เออที่เบื้องนี้ลูกติดไปที่เลย
เออเขียนเอาก็ได้นี่ปินเอาก็ได้นี่เออ
เออ
เรียบร้อยเนาะเสาอันเสาเอกว่าเพิ่นเดินตั้งขึ้นเรียบร้อยพี่น้องเลย
เอกเจ้าโท
โอ้ยเสาตีเนาะ
สาวเอกผู้สาวควันบัดนี้เอาสาวควันก่อนสาวควันตัวไหน
โอ้ย นำนำ
บ่เป็นไดเนาะ
นี่เอาสาวควันนี่ขึ้นก่อนนี่
หกโลกนี่นี่มานี่
เอาเลย
เฮ้ยนะ โอ้
เย็นมามา
มามาเนาะมาแดงบ่ โอ้ยมันจันทร์คนเด้อบ่แม่นนะมาแดงเนาะ
หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสองตรงนี้เลย
มาเสาดีบ่
นี่นี่
มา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 
ลงลงไป
เสานี้ก็บ่เนินเสาเสายังเสาโท เออมา
ไปไปน้องเอิ้นคือกันนะ
มาสองสาม
เด้อขึ้นเด้อ
นี่หลายคนสอยกันเนาะ
เออ
จากนักก็กลายเป็นเบา
บ่ได้แล้วอันมันมันคำคือว่านี่น่ะบ่มั่นใจ
น้ำคนหนึ่ง
คำคือว่านี่
เอาตั้งตั้งไว้นี่นะเทก่อน
เทก่อนเทก่อน
โอ้ยยันลมเอาเอาสี่ต้นก่อน
เอาสี่ต้นน่ะเท อ่ะเพราะว่าอันนี้เขาญาติเบิดเวลาเลยเวลา มันบ่ให้มันเกินเก้าโมง
อยู่บ่
หากล้องไปดิย้ำออก
บอกไว้พูดมาก็ได้
ให้ให้มือกล้องถือก็ได้
มามาค่อยจะ
หยุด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 สามคนก็ได้บ่นี่
อ๋อตัวขากันเลยแห้งนี่อยู่ใจ
จับเด้อ
จากพูดแค่ลิ้นนะอะไร
สามคนได้นี่
แม่น
เป็นแท้เลยไม่สร้างพูด
บ่ทำน้องเขาใช้เด้อข้าโยนนะเจ้าหนึ่ง
ใช่
ของเล่นๆไหน
มาน้องเขาใช้อะไรก็นี่ก็ได้เจ้าหนึ่ง
เป็นของดี
อันก็เห็นแท้หาสามีหาโอ้ย
มียางนะในถุง เอาใกล้เด้อ อย่างเช่านี่แล้ว
มือกล้องไอ้
หนึ่งสองสาม
อะไรสามคนเท่านั้นเนาะ สามคนนี้นี่
ต้องดาวต้องดาวจัดการว่า
โอ้น้องดาวได้ย้อนได้สูงค่ะ
นอกผู้สูงอยู่ท้ายย่อจับไปก็ถึง
แม่น อย่าอยู่ใกล้ไรมาบด
สมปูนก่อน
บ่แม่บ่ได้ให้อยู่ใกล้ได้บ่แม่นใกล้ได้น่ะล่ะ
ใช่
พูดมาวันนี้สองแขนเนาะ
ใช่ข้างนั้นไม่ใช่ข้างนั้น ไม่ใช่ข้างนั้นแล้วไม่ใช่ข้าง
ว้าว ให้ล้างสลายทำเจ็บเนาะ
กะยานเจ็บแล้วยังบอกให้ยังออกยังออกยังว่าอยู่ กันคือว่าเวียงใช้ได้นะน้อง ไม่ที่ให้เงินตัวบัตร
เอาเชือกไปตัวนี้
บ่แล้วบ่พื้นนี่จะไปซื้อเครื่องใหม่
มาห้องนี้นี่ นะ
น้าไปห้องเลยอ่ะ
ไปทางไหนนะ
นักเนาะไปก่อน ข้าว
อัพแล้วบ่
บ่นะว่าคือว่า
อัพเผยแพร่ให้ เอฟ ซี เบิ่งแล้วบ่ บ่าวเวียงนะ
ยังยัง
เราก็แพงค่อยก็แพงก็เอิ้นนาน บ่จ้า
เราสับปตีมาเลยนะ
เดี๋ยวไปตบก่อน
ง่ายง่าย
มีหลายเลยอ่ะ
ตักช่วยละ
ผู้บ้านตูมมากับผู้บ้านดาบบ่ได้เพื่อนมาบ่แล้ว
น้ำใส่ก่อน
ปีใหม่
จอยได้ถูก
มีสี่คนผู้ชายสี่คนมันบ่เป็นคนจะคนผู้ชายอ่ะ
เป็นยังกะ
เป็นหมา
ผู้หญิงสี่ผู้ชายสี่แล้วว่าผู้ชายมาเป็นคนจะคนแล้วอ่ะ เป็นยังก็ไปเป็นหมาเหมือนกันแม่เรามาเองไหน
เบิดเงินเบิดคำคือภาคถ้าอันนั้นภาคบำบัดคืออาจารย์ที่เชื่อ
ตอนนั้น
มา
ไม่ได้
แม่
ดีกันดีทั้งนี้ก็
ตายก็ตาย
เห็นแหละ
มาคือเก่าค่ะ
มาคือการเบิดแต่งัวคือ
แม่
งัวเบิด
งูพวก
บอก
ภาคตัวนึงตำรวจสองล้านห้า
เออ
ย่อขึ้นแล้วมันบ่ได้
ฝากลูกแล้ว
ต่ำแต่ที่มันสูงกว่าเพื่อนน้องดาวอีกน้องจะ
โดย
ย่อขึ้น
เรามีเงินฝากเราก็เลยฝาก
มันสูงกว่าเพื่อนน้องดาวเพราะว่า
บ่มีเงิน
พื้นที่มันสูงอยู่แล้ว
โอ้ยลูกเอ้ย ธนาคารบำบัด
เราเป็นคนจะคนเลยสี่คนเขาว่าเป็นยังก็ว่า หมาเราอะ เราจะไงเรา
ของบ่ได้ใช้เวียกมีแต่บ้านนี้ มีแต่คนกินกินของหวาน
กินอะไรก็ให้กินเท่าไหร่
ลูกก็เป็นมาเป็นมาผู้ชาย
ไปลูกละสามล้านสองล้านนะเราไปเดือนที่สองละสามล้าน ไปเดือนที่สี่ละสี่ล้านเลยไปพูดเลย
มันนั่งก่อน
ไอ้สากบอกบอก
เลย
สากเม็ด
มาบ่ได้ก็คือเก่า
สากเม็ดคนตีแล้วออกมา
มันห้องน้ำได้มาได้ฮะ
แม่น้องจ้อย แม่เท่าน้องนั่นนะ พ่อน้องจ้อยนางจ้อยนี่นะจ้อยแล้วลานนี่เป็นกระเทยแล้ว
<laughs>
โอ้ยเป็นไรที่เดินนางไม่ใช่
น้ำเลย เรายังใส่แห้ง
น้อยนี่เด้อมันยังอยู่
อ่ะเดี๋ยวพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิขอจบลงไปก่อนเพราะว่า ที่ได้อันเฮ็ดเวียกอ่าซอยเพิ่นก่อนพี่น้อง จังใดก็อยู่ดีมีแฮงบัดสุขูทุกคนพี่น้องเอ้ย มาย่อเฮือนน้องจ้อยมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็จบลงไปก่อน พบกันในคลิปต่อไปพี่น้องเนาะ ขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี แพงบัดสุขูทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเข้ามาติดตาม คอยกดไลค์กดแชร์ทุกๆคลิปแต่ต้นเสมอมาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังแรงใจพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ลำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีไปทุกคนเนาะ